สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดิน วันนี้อัมพรจะพาท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่าน ไปเลาะเมืองกรุง ไปชมบรรยากาศใจกลางกรุงเทพมหานครครับ เริ่มต้นที่ถนนเยาวราช ตรงซุ้มวงเวียนอูเดียนนะครับซุ้มเฉลิมพระเกียรติ ตรงช่วงวัดตึกฮะวัดไตรมิตร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้อัมพรสว่างแดนดิน ไปครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปชมกันเลยบรรยากาศ ถนนทองคำจะเป็นยังไงไปกันครับ อันนี้คือวัดไตรมิตรนะท่านผู้ชม วัดไตรมิตรหรือ เขาเรียกว่าวัดตึกนะครับ อยู่ตรงปลายถนนสีลมนะท่านผู้ชม ปลายหรือเริ่มต้นน่าจะเริ่มต้น ด้านหน้าจะเป็นโรงเรียนอูเดียนนะท่านผู้ชม วัดตึกหรือว่าวัดไตรมิตร วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร สวยนะท่านผู้ชม ไปครับตามมาพรไปดูถนนทองคำกันซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบ พระชนพรรษานะท่านผู้ชม นี่นะครับ ไปท่านผู้ชม ไปตามกันเลย วงเวียนโอเดียน ว่าจะเป็น ตอนนี้ผมอยู่รอบวงเวียนนะครับ ผมจะ เข้าสู่ถนนสีลม นะครับท่านผู้ชม นี่ไงถนนเยาวราช ด้านหลังของวัดตึกท่านผู้ชม สวยงามนะครับ วัดไตรมิตร ตรงนั้นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตร สวยนะท่านผู้ชมวันนี้พาอภรพาชมเมืองกรุงถนนทองคำ ไปกันเลย ไปกันเลยท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศถนนเยาวราชกัน เขาเรียกว่าถนนทองคำมานะท่านผู้ชม เยาวราชยุคปี 2020 ท่านผู้ชม วันนี้เข้าในเมืองครับ พาชมถนนสายทองคำ ทองคำจริงนะท่านผู้ชมมีแต่ร้านทอง นะครับ สองฝากฝั่งมีแต่ทองทั้งนั้น ถนนเยาวราชเป็นช่วงเป็นถนนวันเวนะครับท่านผู้ชม ยิ่ง จากถนนเยาวราชเนี่ยท่านผู้ชม คึกคัก ยิ่งใกล้ปีใหม่ตรุษจีนท่านผู้ชม คงแม่ค้าซื้อของนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดเก่าฮะ ตลาดเก่า ผู้คนก็จะ พลุกพล่านนิดนึงนะท่านผู้ชม ขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เส้นนี้คนจะพลุกพล่านครับ สายทองคำ เดี๋ยวซ้ายไปท่าน้ำราชวงศ์ครับท่านผู้ชม ท่าน้ำราชวงศ์ ผู้คนก็ <coughs> นี่ครับ แกรนด์ไชน่าทาวน์ บรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม ถนนสายทองคำท่านผู้ชม ยุคปี 2020 นี่จะเป็น ซ้ายมือจะเป็นเวิ้งนครเกษมท่านผู้ชม เวิ้งนครเกษมกำลังสร้างอยู่ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกวัดตึก สี่แยกวัดตึกเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพาน พระปกเกล้าท่านผู้ชมข้ามไปฝั่งธนบุรี สุดแล้วท่านผู้ชมสุดถนนเยาวราชแล้ว ขับขี่รถจอดรถระวังนะครับที่จราจรก็ ขยับรถ รถติดท่านผู้ชม ไปกันเลย ว้าว ติดท่านผู้ชมติด ไปเลย ซ้ายไปเลยลูกแพร่ เดี๋ยวผมจะตรงไปนะท่านผู้ชม ตรงไปตรงนี้จะเป็นสี่แยกวังบูรพา เรียกสี่แยกวังบูรพาท่านผู้ชม ตรงไปเลย เซ็นทรัลวังบูรพาท่านผู้ชม พาเลาะกรุงเลาะเมืองกรุง ใครเข้าไม่ถูกก็ จะเป็นถนนวันเวย์นะท่านผู้ชม ขับรถมาก็ระวังนะหลงนะ มาถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นห้างดีโอสยามท่านผู้ชม เห็นไหม ห้างดีโอสยามก็เป็นวันเวย์นะท่านผู้ชม <coughs> ห้างดีโอสยามครับซ้ายมือ นะดีโอสยามช้อปปิ้งพลาซ่าตรงนี้จะเป็นขายเพชร ตรงนี้ก็จะเป็นขายผ้าครับแยกพาหุรัตน์ สี่แยกพาหุรัตน์ เลี้ยวขวา อัมพรพาชมเมืองกรุงนะผู้ชม เอาเลยลูกแป้ สี่แยกเจริญกรุงท่านผู้ชม เสาชิงช้าสามยอดสนามชัยมุ่งหน้าสู่สนามหลวงไม่ใช่ ถนนราชดำเนินนะผู้ชม ราชดำเนิน ปึ๊บ ไปกันต่อท่านผู้ชม <coughs> แยกเสาชิงช้า เสาชิงช้าท่านผู้ชม น่าจะเป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะผู้ชม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอยู่ตรงนี้ครับตรงเสาชิงช้า นี่นะผู้ชม เสาชิงช้า ดูครับวัดวาอารามสวยงามท่านผู้ชม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ไปกันต่อท่านผู้ชม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ตรงนี้ฮะ พาชมเมืองกรุง ไปแบบเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ได้ชมภาพบรรยากาศ กลางกรุงฮะ ใจกลางกรุงเทพมหานคร ด้านหน้าผมจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะ นะด้านหน้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รถก็ไม่ค่อยมีนะผู้ชม ซ้ายมือจะไปสนามหลวง สาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินครับท่านผู้ชม ถนนราชดำเนิน นี่ครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ฝั่งมุ่งหน้าไปสนามหลวงนะผู้ชม ก็ยังอนุรักษ์ ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5นะผู้ชม ไปครับไปตามต่อขอบคุณนะครับทุกการติดตาม วันนี้อัมพรพาเลาะกรุง อยู่ที่ถนนราชดำเนินครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอัมพรสว่างแดนดินนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ